ดีครับผม เอาแล้ว แสดงแล้ว ท่านี้เจ้าได้แต่ใดมา แม่คุณเอ๋ย ที่ควาญหลายไม่มั่นใจเนาะ ก็จะประมาณนี้แหละ ความอ้วนก็ได้ แล้วท้องก็ได้อะ นมก็ยังได้เลยอะ แม่ๆ ทุกท่านดู สังเกตดูนะ ดูเต้าของแม่ดีวา โอ้โห บิ๊กเบิ้ม สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับ อยู่กับควาญหลายในช่วงเช้านะฮะ ควาญหลายพามาเดินมาดูว่าซุ้มหัวฝายนี่มีใครบ้างในค่ำคืนช่วงเช้านี้นะครับ เชือกแรกก็จะเป็นพังแม่แก้วนะ โอ้โห ยิ้มแฉ่งเลย แม่แก้วนี่มาเจอเชือกแรกเลยนะครับ ก็มีเพื่อนๆ หลายๆ ช่องนะ เพื่อนๆ หลายๆ เชือกนะครับ เชือกที่สองก็โมเบลฮะ เดี๋ยวควาญหลายพาไปดูใกล้ๆ ครับ นี่ครับ พังโมเบล โมเบลนี่ โอ้โห อ้วนตึกเลย หูใหญ่ หน้าใหญ่ ตัวใหญ่ครับ ใหญ่กว่าแม่ขันอีกนะครับเนี่ย โมเบล อ้วนบึกครับ ช้างท่าลาดนี่ไม่มีตัวผอมเลย <laughs> ตอนนี้พ่อควาญแม่ควาญนะ เขาก็ยังยุ่งยากเรื่องงานขาวดำอยู่ ยังไม่ได้ออกมาเก็บหลักนะฮะ จริงๆ แล้วนี่จะเยอะนะฮะ จะเยอะมากเลย อยู่บริเวณแถวๆ นี้นะครับ จะเยอะมากๆ เลย น้องช้างของเราจะเยอะมาก จะเต็มไปหมด แต่นี่ก็เขามีโรงเรือนเนาะ ก็เลยมาน้อย ไปดูอีกเชือกครับผม มาถึงพังดีวาครับผม อันนี้จะตัวเล็กกว่าแม่ขันนิดนึง แม่ดีวา เหมือนปลาปลากระเป้าเลยนะฮะ อ้วนตึกครับ คือช้างท่าลาดนี่อ้วนทุกตัว อ้วนทุกเชือก สังเกตดูนะฮะ แม่ๆ ทุกท่าน ที่ควาญหลายไม่มั่นใจเนาะ ก็จะประมาณนี้แหละ ความอ้วนก็ได้ แล้วท้องก็ได้อะ นมก็ยังได้เลยอะ แม่ๆ ทุกท่านดู สังเกตดูนะ ดูนม ดูเต้าของแม่ดีวา โอ้โห บิ๊กเบิ้ม อารมณ์ดีจังดีวา โยกหน้าหลัง ออกจากดีวามาก็ไม่ไกลนะ นี่ครับ มาดู นี่ใครเอ่ย สาวน้อยร้อยลีลานะ เมื่อก่อนนี่ลีลาเยอะมาก สาวช่างพูดช่างเจรจา ลูกสาวใหญ่ของแม่ขันเงิน น้องโมแฮนะ วันนี้มาจะแสดงอะไรให้เราได้ดูบ้าง โมแฮตัวใหญ่นะครับ อ้วนตึกเลย มาปีนี้ ของแท้เนี่ย <laughs> ถ้าได้เจอแม่ขันนี่ โอ้ย หนีไม่ออกครับ น้องโมแฮ ถ้าเจอแม่ขันนี่ น้องโมแฮนี่ ชอบใจนะ เริ่มแสดงแล้ว <laughs> เริ่มแสดงแล้ว เอาสักหน่อยไหม ขอเสียงหน่อยครับ โมแฮ เสียงหน่อยเร็ว จำกันบ่ได้กา มาอีกเชือกครับผม นี่เจ๊บุญมา ของแท้อีกเชือกหนึ่ง เจ๊บุญมา ที่บอกว่ากลับมานะครับ นี่เจ๊บุญมา ไปภาคใต้เนาะ แล้วก็ขึ้นมาใหม่อีกทีหนึ่ง ไปภูเก็ตเนาะ หุ่นยังไม่เท่าไหร่นะครับ ถ้ามาอยู่ที่ท่าลาดนี่ โอ้ย อีกไม่นานแน่นอนฮะ ตึกครับ อ้วนตึก หุ่นดีพอสมควรนะครับ เจ๊บุญมา หุ่นเขาดีอยู่นะ ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับ ในช่วงนี้ นี่ก็ว่างเปล่านะ คือพ่อควาญแม่ควาญเขาก็เอาหลักออกไปบ้างแล้วนะ พังปูเป้กับบุญเพิ่มไม่อยู่ อีกหลายเชือกนะครับ ที่ไม่ได้เอามาล่ามแถวๆ นี้ นี่ก็อยู่กับบรรยากาศช่วงเช้า โอ้โห นา ช่วงเช้านี่บรรยากาศดีครับ นี่ครับ อยู่ใกล้ๆ แม่น้ำ ใกล้ๆ ลำห้วยเนี่ย ที่แม่ขันเงินเคยเอามาลงเนาะ เป็นลำห้วยที่กว้างและก็ยาว บรรยากาศที่บ้านนอก ที่สดชื่นนะ หมูแฮ หมูแฮ เอ๊ะ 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 เริ่มแสดงครับ เริ่มแสดง หมูแฮ ขอเสียงหน่อยครับ <laughs> คิดถึงแม่ขันไหมเอ่ย ไปหาแม่ขันไหม ไม่พูดไม่จาครับ วันนี้เงียบมาก เอาแล้ว แสดงแล้ว ท่านี้เจ้าได้แต่ใดมา แม่คุณเอ๋ย แสดงเก่งมากอะ <laughs> เรียกร้องความสนใจนะครับ นี่ ถึงเขาเรียกไงว่าสาวน้อยร้อยลีลา สุดๆ ครับ สุดๆ น่ารักครับ อุ๊เอะ กุ๊กกิ๊ก กุ๊กกิ๊ก ขอเสียงหน่อย อุ๊อิ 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 เรียกร้องความสนใจมากๆ ครับ <laughs> นอนแบบสบายใจเลยเนาะ ไงแม่คุณ ขนุนนาง หืม สนุกคนเดียวเลยบ่ วันนี้ไม่พูดนะครับ วันนี้ไม่พูด ไม่คุยกับควาญหลายเลย ไม่คุยกันเลย คุยกันหน่อยวะ คุยกันหน่อย คุยกันหน่อยไม่ได้บ่ ไหนคุยด้วยกันสักคำสองคำหน่อยสิ ก่อนที่จะไปอะ <laughs> เอ้ย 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 อ๋อ ถึงเขาจะตัวโตแต่ว่าเขาก็ยังเด็กอะ เขาก็ยังเด็กๆ อยู่อะ ดูนะครับ ความน่ารักของน้องโมแฮ ครับ ก็ฝากเข้าไปกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม